เด็กชายเก็บขยะเข็นน้องไปทั่วเมือง แต่เพียงรายละเอียดเล็กๆในชีวิตเขากลับทำให้มหาเศรษฐีถึงกับคุกเข่าลงร้องไห้ เรื่องราวสุดสะเทือนใจที่คุณจะไม่มีวันลืม อย่ากดข้ามแม้แต่วินาทีเดียว เพราะตอนจบจะทำให้คุณน้ำตาไหล แสงแดดร้อนจะสาดลงบนพื้นถนนร้าว กลิ่นขยะคลุ้งไปทั่วตรอกแคบ เสียงแมลงวันบินวนรอบถุงพลาสติกเน่า เด็กชายคนหนึ่งอายุประมาณ10 ขวบ เสื้อผ้าขาดวิ่นเปื้อนดินเปื้อนน้ำมัน เขาใช้สองมือเล็กๆเข็นรถเข็นเหล็กพังๆ บนรถมีถุงขยะเต็มคัน ด้านบนสุดมีผ้าห่มผืนเก่าๆคลุมร่างทารกคนหนึ่งเอาไว้ เด็กทารกหลับอยู่ใบหน้าแดงแดด ตัวสั่นเล็กน้อยจากแรงลม เด็กชายหยุดรถขยะหน้าร้านอาหารหรู ร้านกระจกสะท้อนเงาความเหนื่อยล้าในแววตาเขา ลูกค้าที่นั่งอยู่ในร้านต่างหันมามองด้วยสายตารังเกียจ บางคนเบือนหน้า บางคนเอามือปิดจมูก เด็กชายไม่สนใจ เขาเปิดฝาถังขยะหน้าร้าน ก้มลงหยิบเศษอาหารที่ยังพอทานได้ มือของเขาเล็กสั่นและเต็มไปด้วยแผลถลอก ขณะเขาหยิบกระดูกไก่ออกมาทารกในรถเริ่มร้องไห้ เสียงร้องเบาๆดังขึ้นในยามที่ผู้คนพยายามทำเป็นไม่ได้ยิน เด็กชายรีบวางอาหารใส่กล่องเก่าๆที่เขาเก็บไว้ แล้วกลับไปกล่อมน้อง เขาเอานิ้วแตะปากตัวเองเบาๆแล้วพูด อย่าร้องนะน้องหิวใช่ไหมพี่จะหาให้ ชายชราในชุดสูทราคาแพงกำลังกินสเต็กอยู่ในร้าน เขาหันมองผ่านกระจกอีกครั้ง ดวงตาเขานิ่งไปครู่หนึ่ง ภาพเด็กชายแบกน้องท่ามกลางกองขยะทำให้เขานิ่งงัน ผู้จัดการร้านเดินออกมา เขาตะคอกใส่เด็กชาย ไปที่อื่น ที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกขอทาน เด็กชายก้มหน้าไม่เถียง เขากอดกล่องอาหารไว้แน่นแล้วเข็นรถออกไปช้าๆ เสียงล้อรถเข็นเสียดสีกับพื้นซีเมนต์ดังครืดๆไปตามทาง ชายชรายังคงมอง มือของเขาวางช้อนลงโดยไม่รู้ตัว ดวงตาสั่นไหว เขาลุกขึ้นเดินตามออกมา แสงแดดทำให้เหงื่อซึมตามหน้าผาก แต่เขาไม่หยุด เขาเดินตามเด็กชายคนนั้นไปจนสุดซอย จนถึงที่พัก เป็นกระต๊อบเล็กๆทำจากไม้ผุพัง ไม่มีหน้าต่าง หลังคารั่ว ภายในมีเพียงเสื่อเก่าๆกับกระป๋องน้ำ เด็กชายวางกล่องอาหารลง เปิดฝา แล้วค่อยๆป้อนน้องด้วยมือเปล่า ทารกหยุดร้อง ดูดนิ้วพี่ชายเหมือนกำลังกินอาหารแสนอร่อย ชายชรายืนอยู่นอกกระต๊อบ ดวงตาเริ่มแดง มือสั่นเล็กน้อย เขาถามเสียงแหบ น้องของหนูเป็นลูกของหนูหรือเปล่า เด็กชายเงยหน้าขึ้นมองด้วยสายตาสงสัย เขาส่ายหน้า ไม่ใช่ครับ แต่หนูเลี้ยงเขา เด็กชายพยักหน้าเบาๆ เขาเป็นน้องชายผมครับแม่เสียตั้งแต่คลอดผมสัญญากับแม่ว่าจะดูแลเขาให้ดีที่สุด ชายชรานิ่งงัน เสียงลมหายใจของเขาหนักขึ้น เขาค่อยๆคุกเข่าลงต่อหน้าเด็กชาย สายตาเต็มไปด้วยน้ำตา มือของเขาวางลงบนไหล่เด็กอย่างแผ่วเบา หนูจำพ่อไม่ได้ใช่ไหม เด็กชายตัวชวา ทารกในผ้าห่มส่งเสียงอ้อแอ เด็กชายมองชายชรานิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอก พ่อหมายความว่าไงครับ ชายชราน้ำตาไหล เขาล้วงกระเป๋าหยิบจี้รูปหัวใจเก่าๆขึ้นมา เปิดออก ภายในมีรูปผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นคือแม่ของเด็กชาย เขารู้ทันที ภาพในความทรงจำย้อนกลับมา แม่บอกว่าพ่อไปทำงานต่างประเทศแล้ว ไม่กลับมาอีกเลย แม่ร้องไห้ทุกคืน จนวันหนึ่งแม่ไม่ตื่นขึ้นมาอีก เด็กชายตาเบิกโพลง มือสั่น แม่บอกว่าพ่อทิ้งเราไป ชายชราสะอื้น พ่อไม่เคยรู้ว่าหนูเกิดมาพ่อถูกหลอก พ่อเพิ่งรู้ความจริงเมื่อเดือนที่แล้ว พ่อตามหามาตลอดจนวันนี้ เขาก้มลงแนบหน้ากับมือเล็กๆที่เปื้อนฝุ่น ขอโทษพ่อขอโทษจริงๆ เสียงทานกล้องอีกครั้ง ชายชราหันไปอุ้มเขาไว้แนบอก น้ำตาเขาไหลลงเปื้อนหน้าทารก ต่อไปนี้พ่อจะไม่ยอมให้ลูกต้องลำบากอีก เด็กชายยังนิ่ง เขาก้มมองมือน้อง แล้วหันไปมองชายชราอีกครั้ง ท่านเป็นมหาเศรษฐีจริงไหมครับ ชายชราพยักหน้า ใช่ พ่อมีทุกอย่างยกเว้นครอบครัว เด็กชายพูดช้าๆ เสียงสั่น ถ้าอย่างนั้นขอแค่สิ่งเดียวครับ ชายชราขมวดคิ้ว อะไร เด็กชายเงยหน้า สบตาแน่วแน่ อย่าทิ้งเราอีก เสียงเงียบลงรอบบริเวณ แม้แต่ลมก็เหมือนจะหยุดพัด ชายชราสะอื้นหนักกว่าเดิม เขาคุกเข่าลงอีกครั้ง แนบหน้ากับอกเด็กชาย พ่อสัญญา มือของเขากอดร่างเล็กๆ แน่น เสียงสะอื้นดังลอดออกมา หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด เด็กชายยืนนิ่ง ดวงตาเริ่มคลอไปด้วยน้ำตา เขาไม่เคยรู้จักคำว่า พ่อ นอกจากในนิทาน ตอนเด็กแม่ชอบเล่าเรื่องผู้ชายคนหนึ่งให้ฟัง ผู้ชายที่จากไปเพราะความจำเป็น ผู้ชายที่อาจไม่กลับมาอีก แต่แม่ไม่เคยสาปแช่ง แม่ยังเก็บจี้หัวใจนั้นไว้ใต้หมอนทุกคืน จนวันที่แม่หมดลมหายใจ เด็กชายเอื้อมมือไปแตะจี้ในมือของชายชรา มือเขาสั่น สัมผัสเย็นของโลหะเก่าทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ ผมจำมันได้ครับ แม่เคยให้ผมดู แม่บอกว่าถ้าได้พบคนที่ถือจี้นี้ เขาคือพ่อ ชายชรานิ่งงัน เขากลั้นเสียงสะอื้นไว้ไม่ได้อีก หนูชื่ออะไร ผมชื่อป้องครับน้องชื่อเปรม ชายชรากอดป้องไว้แน่นอีกครั้ง พ่อจะรับป้องกับเปรมไปอยู่ด้วย บ้านของพ่อใหญ่มีของเล่นมีห้องส่วนตัวมีอาหารดีๆ ป้องส่ายหน้าเบาๆ ผมไม่อยากได้ของเล่นครับ ผมอยากให้เปรมมีนมกินทุกวัน อยากมีที่นอนที่ไม่รั่วฝน อยากมีรองเท้าไม่ต้องเดินเท้าเปล่า ชายชราหลับตาแน่น น้ำตาไหลไม่หยุด ไม่มีคำไหนอีกแล้วที่จะอธิบายความเจ็บปวดในใจ เขาเปิดกระเป๋าหยิบโทรศัพท์ออกมา กดเบอร์คนขับรถส่วนตัว เอารถมารับที่ซอยข้างร้านอาหารทันที ไม่ถึง5 นาที รถยนต์หรูคันดำก็จอดอยู่หน้ากระต๊อบ คนขับรถลงมา ทำท่าจะอุ้มเปรมขึ้นรถ แต่ป้องยกมือห้าม ผมจะอุ้มเองครับ เขายกน้องชายแนบอก เดินช้าๆขึ้นรถ แสงแดดลอดผ่านช่องต้นไม้ สาดลงบนเส้นผมยุ่งเหยิงของเขา ชายชรายืนมอง ก่อนจะก้าวขึ้นรถตาม ระหว่างทาง ไม่มีใครพูดอะไร เสียงเครื่องยนต์ดังเบาๆ แต่ภายในรถเต็มไปด้วยความรู้สึกแน่นอก เมื่อมาถึงคฤหาสน์ประตูเหล็กสูงใหญ่เปิดต้อนรับ รถแล่นเข้าไปในลานหินอ่อน ล้อมรอบด้วยน้ำพุและสวนดอกไม้ ป้องเบิกตากว้าง ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน พี่เลี้ยงวิ่งออกมารับ แต่เขายังไม่ยอมส่งน้องให้ใคร ชายชราพยักหน้า ให้เขาอุ้มเธอหนูเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ป้องยืนลังเล ก่อนจะค่อยๆยื่นเปรมให้อย่างช้าๆ มือของเขายังจับไว้แน่นจนพี่เลี้ยงต้องลูบมือเบาๆ ไม่เป็นไรค่ะหนูไปพักก่อน ชายชราพาป้องเดินขึ้นบันได เข้าห้องใหญ่ ห้องนี้เคยเป็นห้องว่าง แต่นับจากวันนี้ มันจะเป็นของป้อง ผ้าม่านสีฟ้าอ่อน เตียงนุ่มผืนใหญ่ ตุ๊กตามีขนาดเท่าคน ป้องเดินเข้าไป ยืนนิ่ง ผมนอนที่นี่ได้จริงๆเหรอครับ ชายชราพยักหน้า ตั้งแต่วันนี้ไปที่นี่คือบ้านของลูก ป้องเดินไปจับเตียง สัมผัสผ้านวมเนื้อนุ่มด้วยมือสากของตัวเอง เขาทรุดตัวนั่งลง เหมือนไม่อยากจะเชื่อ ชายชรานั่งลงข้างๆ ป้องพ่อมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ป้องเงยหน้ามอง แววตาเต็มไปด้วยความสงสัย ชายชราถอนหายใจลึก แล้วเล่าเรื่องในอดีตออกมา แม่ของลูกเคยเป็นพนักงานในโรงแรมที่พ่อเป็นเจ้าของ เธอใจดีซื่อสัตย์และกล้าหาญ แต่ในช่วงที่พ่อเดินทางไปต่างประเทศมีคนโกหกว่าพ่อแต่งงานใหม่ แม่จึงตัดสินใจลาออกและหนีไปโดยไม่บอกใคร เขาหยุดเล็กน้อย เสียงสั่น พ่อเพิ่งรู้เมื่อเดือนก่อนว่าแม่เสียชีวิตและมีลูกอยู่ในเมือง พ่อจ้างนักสืบพ่อเดินตามรอยภาพถ่ายเก่าจนพบหนูวันนี้ ป้องนิ่งไป เขานึกถึงแม่ที่นั่งป้อนข้าวด้วยมือ แม่ที่ใช้หลังเป็นร่มบังฝน แม่ที่นอนหนุนแขนลูกแทนหมอนทุกคืน แม่รักพ่อมากครับ แต่แม่เจ็บปวดมากกว่าใครในโลก ชายชราก้มหน้า น้ำตาไหลซึมลงบนมือที่วางอยู่บนตัก พ่อจะไถ่โทษทุกอย่าง จะดูแลลูกและน้องไม่ให้ขาดอะไรอีก เวลาผ่านไปหลายวัน ป้องเริ่มชินกับบ้านใหม่ เขาเข้าโรงเรียน ได้ชุดนักเรียนใหม่ รองเท้าใหม่ และนมทุกเช้า แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยเปลี่ยน คือเขายังคงเก็บกล่องข้าวเก่าๆใบหนึ่งไว้ใต้หมอน กล่องที่ครั้งหนึ่งเขาใช้ใส่เศษอาหารให้น้อง เช้าวันหนึ่ง ชายชราหยิบซองจดหมายสีขาวมายื่นให้ มีคนส่งจดหมายถึงลูก ป้องเปิดออก ภายในเป็นภาพถ่ายใบหนึ่ง เป็นรูปแม่ ในวันแรกที่มาทำงานที่โรงแรม ด้านหลังเขียนว่า ลูกคือของขวัญจากฟ้าอย่าปล่อยให้หัวใจด้านชา เพราะความเกลียด ป้องยิ้ม น้ำตาไหลออกมาช้าๆ ขณะที่เขาเดินออกจากห้อง ในมือยังถือภาพแม่ไว้แนบอก ชายชรายืนรออยู่หน้าประตู เขาเอื้อมมือมากอดป้องแน่น วันนี้ ทั้งบ้านมีแค่เสียงลมหายใจที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และหัวใจสองดวง ที่กลับมาพบกันอีกครั้งแชจิพิเซตแสงแดดยามสายส่องลอดผ่านหน้าต่างบานใหญ่ กลิ่นขนมปังอบใหม่ลอยมาตามลม ป้องลืมตาขึ้นช้าๆ ห้องนอนหรูที่เขาเคยรู้สึกแปลกแยก ตอนนี้กลายเป็นสถานที่ที่อบอุ่นที่สุด เสียงหัวเราะของเปรมดังอยู่ข้างล่าง ป้องลุกจากเตียง คว้าเสื้อกันหนาว แล้วรีบวิ่งลงบันไดไปตามเสียงน้องชาย ในห้องครัว ชายชรานั่งป้อนข้าวเปรม มีนมหกเลอะปากน้องชายเต็มไปหมด เปรมหัวเราะเอิกอาก มือเล็กๆปัดจานข้าวกระจาย ป้องยืนมองภาพตรงหน้า หัวใจพองโต เขาไม่เคยเห็นน้องหัวเราะแบบนี้มาก่อน ชายชราเงยหน้ามาเห็น ยิ้มอ่อนโยน ตื่นแล้วเหรอลูกป้องมาเร็วมานั่งกินด้วยกัน บนโต๊ะมีอาหารวางเรียงราย ข้าวต้มไข่ต้มสตรอเบอรี่ปั่น ป้องนั่งลงเงียบๆ ก้มหน้ากินอย่างเงียบเชียบ แต่ในใจเต็มไปด้วยความสุข หลังอาหาร ชายชราพาป้องไปที่ห้องหนึ่ง ห้องที่ประตูติดป้ายเล็กๆว่า ห้องความทรงจำของแม่ ภายในห้อง มีรูปถ่ายของหญิงสาวคนหนึ่งเรียงเต็มผนัง ใบหน้าในรูปยิ้มอ่อนโยน สายตาเหมือนกำลังมองลูกชาย ป้องเดินเข้าไปช้าๆ มือแตะรูปทีละใบ น้ำตาไหลเงียบ ชายชราพูดเสียงเบา แม่ของลูกเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งที่สุด เธอสู้เพื่อลูกทั้งชีวิตแม้กระทั่งในวินาทีสุดท้าย ป้องพยักหน้า ผมจำได้ครับตอนแม่กำลังจะหลับตาแม่จับมือผมไว้แล้วบอกว่า อย่าโกรธพ่อถ้าเรามีโอกาสได้เจอเขาอีก ชายชราเม้มปาก พยายามกลั้นน้ำตา หนูให้อภัยพ่อไหม ป้องไม่ตอบ เขาเดินไปหยิบกรอบรูปเล็กๆใบหนึ่ง ที่มุมกรอบมีรอยขาด เขาหยิบผ้าเช็ดเบาๆ ก่อนพูดด้วยเสียงแน่วแน่ ผมไม่เคยเกลียดพ่อ ผมแค่กลัวว่าพ่อจะหายไปอีก ชายชราก้าวเข้าไป โอบไหล่ป้องแน่น พ่อจะอยู่ตรงนี้ตลอดไป เย็นวันนั้น มีข่าวใหญ่ออกในช่องโทรทัศน์ มหาเศรษฐีใจบุญรับเด็กเก็บขยะเป็นบุตรบุญธรรมหลังพบว่าเป็นลูกแท้ๆที่พลัดพรากกันนานกว่า10 ปี ภาพในจอเป็นป้องกับชายชรา ยืนจับมือน้องชายกลางสนามหญ้า รอยยิ้มของทั้งสามคนทำให้ผู้ชมหลายคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ บางคนที่เคยมองเด็กชายข้างถังขยะด้วยสายตารังเกียจ ตอนนี้โพสต์ภาพเขาด้วยคำชื่นชม บางคนกล่าวขอโทษ บ้างส่งของขวัญมาให้ มีแม้แต่คนที่เขียนจดหมายถึงเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจ แต่ป้องไม่หลงใหลกับชื่อเสียง เขายังตื่นแต่เช้า พาเปรมไปเดินเล่นในสวน นั่งฟังเสียงนกร้อง ปลูกต้นไม้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ป้องเดินกลับไปยังตรอกเดิมที่เขาเคยเก็บขยะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม กลิ่นเน่าเสียงรถวิ่งคนเมานอนข้างทาง เขาเข็นรถขยะคันเก่า ที่ชายชราเก็บรักษาไว้ให้ กลับไปวางหน้าร้านอาหารเดิม เจ้าของร้านตกใจ รีบวิ่งออกมา นี่กลับมาทำไม ป้องยิ้มบางๆ ผมแค่อยากมาขอบคุณครับ เจ้าของร้านมองเขาจากหัวจรดเท้า สูทที่เขาสวม รองเท้าหนัง และรถยนต์ที่จอดรออยู่ไกลๆ ขอบคุณ ชายคนนั้นขมวดคิ้ว ใช่ครับ เพราะความรังเกียจของท่านวันนั้นทำให้พ่อของผมเห็นผม ทำให้ผมได้กลับมาอยู่ในที่ที่ควรอยู่ เจ้าของร้านนิ่งไป ไม่กล้ามองหน้าป้องอีก ป้องวางซองจดหมายลงบนโต๊ะ ข้างในเป็นเงินบริจาคเพื่อซื้อข้าวแจกให้เด็กในชุมชนนี้ทุกวันศุกร์ ไม่ต้องเอาชื่อผมไปออกข่าวครับ เขากลับขึ้นรถ ทิ้งเจ้าของร้านไว้ในความอึ้งงัน หลายสัปดาห์ถัดมา เด็กเร่ร่อนแถวนั้น เริ่มได้รับกล่องข้าวทุกวันศุกร์ บางกล่องมีจดหมายแผ่นเล็กๆแนบไว้ อย่ายอมแพ้โลกใบนี้ยังมีแสงเสมอ ไม่มีใครรู้ว่าใครส่ง แต่ทุกคนซาบซึ้ง เย็นวันหนึ่ง เปรมเดินต่อแต่ถือรูปแม่ในมือ พี่ป้องนี่แม่เหรอ ป้องพยักหน้า แม่สวยไหม เปรมพยักหน้าแรง แล้วพูดประโยคหนึ่ง ที่ทำให้ป้องนิ่งไปชั่วครู่ แม่บนฟ้าคงดีใจที่เราไม่หิวอีกแล้ว ป้องกอดน้องแน่น น้ำตาไหลริน เขาเงยหน้าขึ้นมองฟ้า ฟ้าที่เคยมืดมนสำหรับเขา วันนี้สว่างขึ้น เหมือนมีใครสักคนกำลังยิ้มให้จากเบื้องบนวันต่อมา ป้องนั่งเงียบๆอยู่ริมหน้าต่าง ในมือลูบกล่องข้าวใบเก่า ที่เขายังไม่เคยทิ้ง มันเก่า มีคราบดำ มีรอยรั่วเล็กๆ แต่เขายังรักษามันไว้เหมือนสมบัติล้ำค่า ชายชราเดินเข้ามา ในมือถือแฟ้มบางอย่าง ป้องลูกว่างไหม ป้องเงยหน้าขึ้น พยักหน้าเบาๆ พ่อมีบางอย่างอยากให้ดู เขาเปิดแฟ้ม ภายในคือเอกสารมากมาย บางแผ่นเป็นรูปเด็กยากจน บางแผ่นเป็นข้อมูลโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร พ่ออยากสร้างมูลนิธิ ในชื่อน้องเปรมและป้อง ป้องเบิกตาโต มูลนิธิ ชายชราพยักหน้า ใช่มูลนิธิเพื่อช่วยเด็กที่ไม่มีใครเหลียวแล ให้ได้มีข้าวกินมีที่เรียนมีอนาคต ป้องนิ่งไป ภาพในอดีตย้อนกลับมา เขาจำได้ว่าเคยหลบฝนใต้สะพาน จำได้ว่าเคยขโมยข้าวจากกองขยะ จำได้ว่าน้องชายเคยเกือบตายเพราะไม่มีนม ถ้าเราช่วยได้ ผมอยากช่วยครับ ชายชรายิ้ม วางมือบนไหล่เขาเบาๆ พ่อภูมิใจในตัวลูกมาก มูลนิธิป้องเปรมถูกเปิดตัวในอีก2 เดือนถัดมา ข่าวกระจายไปทั่วประเทศ รายการทีวีสัมภาษณ์ สื่อออนไลน์เขียนบทความถึงความเสียสละของเด็กชายที่เคยไม่มีแม้แต่รองเท้าใส่ แต่ในวันที่ทุกคนพูดถึงเขาด้วยความยกย่อง ป้องยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย เขาไม่เคยลืมจุดเริ่มต้นของตัวเอง บ่ายวันหนึ่ง ชายชราพาป้องและเปรมไปเยี่ยมบ้านเด็กกำพร้าแห่งหนึ่ง ในห้องเล็กๆมีกลิ่นอับ มีเด็ก10 กว่าคนนอนรวมกันบนพื้น เด็กหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหา ผมเธอฟูยุ่งใบหน้าซีด พี่ชื่อป้องใช่ไหมครับ ป้องพยักหน้า เด็กหญิงยิ้ม หนูชอบกล่องข้าวของพี่ ป้องเลิกคิ้ว หนูเคยเห็นพี่ในทีวีหนูชอบที่พี่ไม่ทิ้งกล่องข้าวใบเก่าหนูว่ามันสวยที่สุดในโลก ป้องยิ้มจางๆ เขาถอดเป้ที่สะพายมาข้างหลัง ล้วงกล่องข้าวใบเก่าออกมา อยากจับดูไหม เด็กหญิงพยักหน้า เมื่อเธอแตะกล่องข้าว เธอยิ้ม กลิ่นมันเหมือนข้าวที่แม่เคยห่อให้ตอนอยู่บ้านเลยค่ะ ป้องใจสั่น เขานั่งลงข้างๆ หนูชื่ออะไร หนูชื่อฝ้ายค่ะ ป้องมองตาเธอ แววตาอ่อนโยน ฝ้ายอยากมีบ้านใหม่ไหม เด็กหญิงพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะก้มหน้าลง แต่หนูไม่อยากจากเพื่อนหนูไม่อยากให้ใครอยู่ที่นี่คนเดียว ชายชรามองภาพตรงหน้า เขาเดินไปคุยกับเจ้าหน้าที่ แล้วหันมาบอก เราไม่แค่รับฝ้ายไปแต่เราจะปรับปรุงทั้งสถานที่นี้ ให้ทุกคนมีห้องนอนมีอาหารและครูดีๆ เสียงปรบมือของเด็กๆดังขึ้นพร้อมกัน ป้องลูบหัวฝ้ายเบาๆ น้ำตาปริ่มขอบตา เขาไม่เคยคิดว่าแค่กล่องข้าวใบเก่า จะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้อื่นได้มากมายขนาดนี้ หลายเดือนผ่านไป ป้องเปรมมูลนิธิกลายเป็นหนึ่งในองค์กรที่ได้รับการยอมรับระดับชาติ ช่วยเด็กไร้บ้านหลายพันคน สร้างโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล แต่สำหรับป้อง สิ่งสำคัญที่สุด ยังคงเป็นรอยยิ้มของน้องชาย เสียงหัวเราะในบ้าน และกรอบรูปแม่ที่ตั้งอยู่บนหัวเตียง คืนหนึ่ง หลังจากที่เปรมหลับสนิท ป้องนั่งอยู่คนเดียวหน้ากล่องข้าว เขาเปิดฝาออก ภายในกล่อง ไม่มีอาหารอีกแล้ว แต่มีจดหมายฉบับหนึ่ง ที่เขาเขียนไว้ในวันแรกที่ย้ายเข้าบ้าน ถึงแม่ ผมกับน้องไม่หิวอีกแล้วนะครับ เรามีบ้านมีพ่อและมีครอบครัว แต่ผมจะไม่มีวันลืมว่าทุกอย่างเริ่มจากกล่องข้าวใบนี้ และหัวใจของแม่ที่แข็งแรงกว่าทุกสิ่ง ต้องพับจดหมายเก็บไว้ในกล่อง ปิดฝา แล้วล้มตัวลงนอนข้างน้องชาย เสียงลมพัดเบาๆนอกหน้าต่าง ในความมืด เหมือนมีเสียงกระซิบอ่อนโยนจากที่ไกลแสนไกล แม่ภูมิใจในลูกที่สุดป้อง หลายปีผ่านไป ชื่อของป้องและเปรมไม่ใช่แค่ชื่อของเด็กชายในอดีตอีกต่อไป แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของแสงสว่าง ในโลกที่เคยมืดมน กล่องข้าวใบเก่าถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์การกุศลแห่งชาติ พร้อมป้ายคำหนึ่งว่า ความรักเริ่มต้นได้จากเศษข้าวในกองขยะ ป้องในวัยหนุ่ม ยืนอยู่ต่อหน้าภาพถ่ายใบใหญ่ ที่แม่กำลังอุ้มเขาไว้ตอนยังเป็นทารก เขาเงยหน้ามองฟ้า แล้วพูดเบาๆ ขอบคุณนะครับแม่ที่ไม่ยอมปล่อยมือผมแม้ในวันที่เรามีแค่ขยะกับความฝัน ภาพตัดไปที่บ้านเด็กกำพร้า เสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้อง มีเด็กหลายร้อยคน ที่ตอนนี้ มีบ้าน มีอนาคต และมีคนที่เชื่อว่าเขามีค่า ทั้งหมดนี้ เพราะเด็กชายที่เข็นรถขยะ วันหนึ่งเขาเลือกที่จะไม่ทิ้งหัวใจไว้ข้างทาง และหัวใจนั้นได้เปลี่ยนโลกทั้งใบ